ถึงสิเกิดบ้านนอกคอกนาบ้านป่าขาดอน บ่ร่ำรวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น แต่ว่าเฮามีวัด มีว่ามีครูบาอาจารย์ มีพี่มีน้องที่ฮักศีลฮักธรรม เฮามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างน้อยๆนี่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีเฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดี เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว พระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี
ยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้สืบหน่อเนื้อเชื้อไขเลือดเนื้อของคุณพ่อคุณแม่
เขาบ่ได้วัดเด้
ได้สร้างประโยชน์ส่วนที่ผลโดยเฉพาะเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ย่างไปย่างไปฟอก
ในจังหวัดร้อยเอ็ดพันหกร้อยกว่าวัด หลวงพ่อได้บำเพ็ญเพียรบารมีเรียกว่ามีผู้เคารพรักสักการะบูชา เป็นประโยชน์ สมมติว่าท่านเป็นฆราวาสญาติโยมอย่างท่านบรรลุสังฆภัณฑ์ ก็จะเป็นประโยชน์เฉพาะกับลูกกับเมียกับญาติพี่น้องเท่านั้น แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ฟอกไปฟอกมันก็บายบาย
ที่บิดามารดาของท่านนายกชีวิตทั้งชีวิตแม้ร่างกายก็สละได้แต่ท่านได้สละชีวิตเลือดเนื้อเชื้อไข
บายบายไปอย่างนี้แต่ก็ ก็ตายนั่นแหละ
เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยคุณงามความดีนี้แหละเป็นที่ประจักษ์
ฟอกว่าตายก็มีดอก เขาฟอกตายก็มีเออ
แก่พวกเราท่านทั้งหลายที่มากันในวันนี้เราน้อมรำลึกสำนึกรู้คุณและตอบแทนคุณ ได้ทำการถวายสังฆทานมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจจิตวิมล
ไปถึงอาจารย์เจี้ยนบ่ เคยไปอยู่
เจ้าคณะอำเภอสุวรรณภูมิและเจ้าวาดในเขตเทศบาลพระเจ้าพระสงฆ์วัดสว่างโพธิ์ทอง มาเป็นเนื้อนาบุญ เพราะการทำบุญนั้นไม่เรียกว่าพระหรือโยมเพราะเราเป็นศาสนิกในพุทธศาสนา
ตอนผมไปบวช เพิ่นเสด็จ น้ำหนักหกสิบสี่เหลือห้าสิบสี่
ประการสำคัญก็คือเราทำให้ด้วยใจใจเมื่อมีศรัทธาโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมจริยาคุณนั้น
เมื่อนี้ผมมาหกสิบแล้ว
ท่านเป็นพ่อแบบแม่แบบของพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งมวล ด้วยใจใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนาและมั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในศีลในทาน ดังนั้นพระเดชพระคุณจึงเป็นทั้งแบบอย่างและตัวอย่างแก่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่เป็นลูกๆของท่านเจ้าวาดพันหกร้อยพระเจ้าประสงค์เกือบสองพัน ได้รับอานิสงส์ผลบุญถ้านับศาสนิกในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่พึ่งพาพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว หลายแสนคนใน จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ก็เป็นเพราะบุญบารมีของคุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่อุทัยมูลสุขเป็นตัวอย่างดังนั้น คนเราได้ทำหิตประโยชน์คือประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม เราท่านทั้งหลายก็มีกำลังตามกำลังของตนของตนพระเดชพระคุณเป็นผู้มีพลังมาก เพราะบุญบารมีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สละ ความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์แห่งพระพุทธศาสนาตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ พระศาสนิกในพุทธศาสนาทุกคนเมื่อเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์เราก็มีความสุขและเป็นเนื้อนาบุญเราได้ตั้งใจอุทิศให้แล้วสมเจตนารมณ์ ของผู้เป็นบุตรเป็นธิดาที่หวนระลึกนึกถึงปีนี้ที่ท่านจากพวกเราไปถึงสิบสี่ปีแล้ว ก็ขออำนาจบุญบารมี แห่งคุณศีลคุณธรรมตลอดถึงบารมี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบารมีของคุณ
ยอมทุกข์ยอมทน ยอมให้คนเขาหมิ่น เดินก้มหน้าสู้ดินเมื่อยังไม่ยิ่งไม่ใหญ่ กี่บาปกี่บุญคุณใคร